ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมเครื่องเลื่อยสายพานนะครับ นวัตกรรมใหม่สำหรับการตัดเหล็กนะครับผม ซึ่งจะเข้ามาทดแทนการตัดด้วยไฟเบอร์นะครับ ตัวนี้จะตัดได้เสถียรและตัดได้เงียบกว่าไฟเบอร์นะครับ แล้วก็จะไม่มีประกายไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะขอแนะนำเรื่องตัวเครื่องก่อนนะครับ ตัวเครื่องน้องเข้ามานี่เลย ตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นสายพานที่วิ่งรอบนะครับ ไม่ใช่การเป็นแบบการตัดเดินหน้าแล้วดึงกลับนะครับ ตัวนี้จะหมุนตลอดเลยครับ ตัวนี้ จะตัดได้แทบทุกโลหะทุกชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลส เป็นเหล็ก หรือเป็นไทเทเนียม หรือเป็นไม้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ติด แล้วก็ตัวนี้ผมได้ทำการปรับปรุงแก้ไขเรื่องของการตัดนะครับ ปกติ เครื่องที่เขาให้มาจะใช้การตัดโดยใช้มือกด ซึ่งการใช้มือกดแต่ละครั้งคนเรากดไม่เท่ากันใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะมีผลเสียต่อใบเลื่อย สมมุติว่าเราตัด ตัวกล่องนี้ใช่ไหมครับ ตัวด้านนี้เวลาตัดต้องใช้แรงกด ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็พอมาถึงจังหวะที่เขาเป็นเส้นตรงนี้ เวลาตัดต้องช้านะครับ ถ้าเร็วใบเลื่อยเสียทันทีเลยนะครับ ตัวนี้ผมก็เลยได้ ทำการแก้ไขโดยใช้ ชุดกระบอกไฮดรอลิกไฟฟ้าเข้ามาทดแทนการเรากดนะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้เดี๋ยวน้องมาดูปุ่มเลย ฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นสำหรับกดต่างๆนะครับ ก็คือจะเป็นฟังก์ชัน up สำหรับยกใบเลื่อยขึ้นนะครับผม แล้วก็ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นกด down สำหรับกดลงนะครับ ตัวนี้กด stop ตัวนี้กด start นะครับ แล้วก็ตัว volume นะครับ ไว้สำหรับปรับ เวลาเราตัดจะให้ลงช้าหรือลงเร็ว ครับผม ไหนเรามาสาธิตการตัดเหล็กกล่องกันก่อนเลยดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นกล่องขนาดนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลนะครับผม การล็อกนะครับ เราเซตค่าตัวนี้ให้ต่ำก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยกดสตาร์ท แล้วก็ดูครับ RPM การตัด เห็นไหมครับ เราชมว่าเวลาการตัดเขาจะเสถียรแล้วก็นิ่งกว่าที่เราใช้มือนะครับ วิดีโอนี้เราไม่มีตัดต่อนะครับ เราให้ชมคลิปเต็มๆเลย ถ้าสังเกตดูดีๆการตัดเราจะไม่มีประกายไฟเลยนะครับผม อันเนี้ยเวลาเราตัดเรารู้สึกว่าช้า เราเพิ่ม volume ตรงนี้ได้เลย เราจะตัดเร็วขึ้น นี่ขาดเรียบร้อยครับ ขาดเสร็จแล้วเราก็กดอัพยกใบมีดขึ้นเลย นะครับกับชิ้นงานครับ ชิ้นงานนี่แหละสามารถสัมผัสได้เลยนะครับไม่ร้อน แค่ประมาณอุ่นๆนะครับแล้วดูผิวงานที่เขาตัดนะครับเราจะเรียบเนียนสวย ครับผม แล้วก็เรามาดูการตัดสแตนเลสบ้างครับ เอาตัดท่อแล้วกันเนาะ ท่อตัวนี้หนา 1.2 เหมือนกันครับเป็นท่อขนาด 1 นิ้วเป็นสแตนเลส304นะครับผม ถ้าระยะใบเลื่อยห่างจากตัว ชิ้นงานที่เราต้องการตัดนะครับให้กดดาวลงมาเลย เขาจะลงมาครับให้ใกล้ชิดที่สุด แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยครับไม่ต้องไปปรับอะไรเขาอีกนะครับเพราะว่า volume เราได้ปรับแค่ครั้งเดียวครับ นี่ครับแล้วนี่ครับเรียบร้อยจับได้ครับไม่ร้อน สำหรับช่างที่ต้องการงานที่ละเอียดนะครับเชื่อมอาร์กอนเชื่อม CO2 ตัวนี้แนะนำเลยครับจะเชื่อมง่ายมากประกอบแทบสนิทเลย นะครับ แล้วก็ ตัดอะไรดีตัดไม้ดีกว่านี่ครับไม้ก็ตัดได้นะครับไทเทเนียมก็ตัดได้ เดี๋ยวผมมาสาธิตการตัดไม้ก่อนครับ วิดีโอนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับแต่แนะนำอยากให้เพื่อนช่างได้รู้ครับ ถ้าตัดไม้เราสามารถปรับรอบให้เร็วได้นะครับผมสมมติว่าผมปรับรอบไปที่ไอ้นี่เขาจะลงเร็วเพราะไม้เขาไม่มีความแข็งเหมือนเหล็กนะครับ เรียบร้อย ครับ สวยงาม นี่ครับหลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเครื่องนี้ตัดเป็นมุม 45 ได้ไหมหรือตัดตรงได้อย่างเดียวตัวนี้ตัดได้ถึง ตั้งแต่ 10 20 30 40 45 องศาเลยนะครับ ตามที่เลยเดี๋ยวเรามาเทสลองตัด 45 กันดีกว่า นี่วิธีการตัด 45 นะครับให้เราคลายน็อตตัวนี้ก่อน แล้วก็จับตัวเลื่อยหมุนนะครับ มาที่นี้เลย ให้ชน 45 องศาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวตั้งนะครับผมสำหรับว่าเวลาเราตัดเป็น0องศาหรือ45องศานะครับจะมีระยะให้เราตั้งหมด ตัดทางนี้ดีกว่า โอเค เลื่อยตัวนี้เวลาตัดเสร็จจะมีลิมิตตัดนะครับสำหรับหยุดเครื่องเองอัตโนมัติซึ่งเวลาเราตัดเราสามารถไปทำงานอย่างอื่นได้กันนะนี่คือผิวงานที่เขาตัดนะครับ เดี๋ยวมาดูฉากกันนะครับเดี๋ยวผมจะจับฉากให้ดูว่าเขาได้ฉากจริงไหม ซึ่งเวลาเราประกอบงาน อาจจะบ้านๆหน่อยนะครับเพราะเพิ่งหัดเริ่มทำนี่ นะครับแทบสนิทเลยแล้วก็จับฉาก นี่ น้องถ่ายมุมด้านนี้ด้วย นะครับ โอเคถ้าเราตัดได้ดีแล้วก็ประกอบ งานที่สนิทเราก็จะทำงานได้เร็วขึ้นครับสำหรับการเชื่อมหรือว่าการ ใช้อาร์กอนเชื่อมอย่างนี้ครับ งานเราก็จะได้คุณภาพขึ้น เดี๋ยวผมมาแนะนำตัวเลื่อยก่อนนะครับผมสเปคเลื่อยตัวนี้ นี่เลยน้องถ่ายตัวนี้ให้เลยครับ ตัวนี้เขาจะตัดขนาดนี้ไว้90 องศา 45 องศา ถ้า 90 องศาตัดได้ถึงขนาด 4 นิ้วหรือ 10 เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็เป็น 45 องศาจะตัดได้ขนาด 3 นิ้วหรือ 75 เซนติเมตรนะครับ ขอโทษครับ 75 มิลลิเมตรนะครับผม แล้วก็มาดูตัวนี้ก็จะตั้งได้ตัวนี้ก็จะเป็นชุดที่เรา modify เข้าไปนะครับ ตัวนี้เวลาเราตัด งานเสร็จแล้วตัวแท่นเลื่อยเราสกปรกมากตัวนี้จะมีซ็อกเก็ตถอดนะครับผมที่ผมทำมาให้แล้วก็ให้ดึงตัวนี้ออก นี่แล้วตัวเลื่อยเขาจะมาสามารถแยกชุดได้เลย นี่ น้ำหนักก็อยู่ประมาณสัก ไม่น่าจะเกิน 20 กิโลครับ ตัวนี้สามารถเอาออกไป หน้างานหน้าไซต์ก่อสร้าง หรือ ตามที่เราสะดวกเลย สามารถใส่รถมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ ใส่ รถกระบะไปก็ได้ครับ เวลาเราทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็ยกกลับอย่างนี้ ไม่มีอะไรครับ แล้วก็เสียบก็ใช้งานได้ปกติครับอัพดาว ครับสำหรับตัวนี้ สำหรับออกหน้างานใช้งานใช่ไหมเดี๋ยวผมมีตัวใหญ่ครับสำหรับเอาไว้กลับบ้านเลย เดี๋ยวน้องมาดู ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะตัดได้ ขนาด 5 นิ้วนะครับ หรือ 125 มิลลิเมตรนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกันเลย แต่ผมยังไม่ต่อไฟให้ดูครับ ไว้ดู EP ต่อไป ตัวนี้จะมีระบบน้ำหล่อเย็นด้วยนะครับ จะมี ถังเก็บน้ำมีแท่นให้ แต่ตัวนี้จะหนักครับ จะสำหรับไว้ เอาไว้กับบ้านหรือ ไว้กับตามโรงงานต่างๆนะครับผม โอเควันนี้ก็น่าจะได้ความรู้ประมาณนึงนะครับผมก็ สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0850678946 นะครับ ผมชื่อช่างหนุ่มนะครับผม ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ให้เพื่อนๆช่างมาดูกัน ครับส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน ก็ขอสวัสดีครับ